ตื่นขึ้นมาก็มาเม้ามอยคือเก่าล่ะค่ะ อย่าว่าคนบ่มีเวียก เวียกหลายอยู่แต่บ่ได้เฮ็ด <laughs> อันบาปกรรมมีจริงเด้อพี่น้อง อาสุเว้าให้ผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก่อนข้อยเว้าให้หลานข้อยเด้อพี่น้อง ข้อยว่าให้หลานข้อย แม่ใหญ่ใส่นั่นใส่นี่เนาะ เพิ่นก็ว่า ก่อนแหน่ <clears throat> ใส่ให้ไปเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น ให้ไปล้างถ้วยล้างบวงนี่ล่ะ ก่อนแหน่ถือแต่โทรศัพท์ อันจักเพิ่นยากหยังนำโทรศัพท์แม่ใหญ่เลยว่า โทรศัพท์กัดเอาหูเพิ่นนี่แม้จะเป็นเพิ่นอั่นโทรอยู่บ่แล้วแม่ใหญ่ก็ว่าเพิ่นจั่งซี้แหละ อือ ตื่นขึ้นมาก็มาเม้ามอยเรื่องเก่าเก่านี่แหละ บัดนี้บาปติล่ะบัดนี้ อืม มันทำเป็นเจ้าของมันถืกเจ้าของติล่ะบัดนี้บาป ถือแต่โทรศัพท์บ่ได้กรอกฮอดน้ำ ว่าสิไปกรอกน้ำสองมื้อแล้วข้อยจะไปซื้อน้ำแพ็คมากินพี่น้อง ยากหลายยากนำถือโทรศัพท์ โอ้ยจะเป็นบาปทันตาเห็นเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยว่าให้หลานข้อยแต่กี้ ข้อยละบอกให้โทรศัพท์กัดเอาหูมันข้อยว่า กัดเอาหูมันแหน่แม่ข้อยว่าจั่งซี้ โอ้ยอย่าหัดเว้าเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าหัดเว้า